สวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่จีบสาวก็มาหาถ้ามีสิ่งนี้ คลิปนี้นำเอาเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับเครื่องรางที่ หนุ่มๆหลายคนอยากมีไว้ครอบครองมาเล่าสู่กันฟังนะครับ บอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่มีบทคาถา ท่องให้กันฟังนะครับเพราะเชื่อว่า ถ้าฟังแล้วเราควรจะไปดูว่าแต่ละสำนักนั้นเขาท่องกันยังไงแต่จะบอกวิธียกครูให้นะครับ ก็จะทำคล้ายๆกันนั่นแหละอาจจะไม่ตรงกันซะทีเดียวแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ละบทคาถานั้นก็ถือว่ายาวอยู่ในการนำมาใช้แต่ละครั้งนะครับ ก็อยากจะให้แต่ละถ้าสมมุติว่าเราไปบูชาสำนักไหนมาเราก็ควรจะเลือกใช้บทคาถาที่กำกับมาด้วยจะเป็นการดีที่สุดแต่ ก่อนจะใช้เราก็ควรจะมีการยกครูจะเป็นเรื่องดีมากเลยนะครับ ว่ากันว่าเปรียบเสมือนขุนแผนเมืองเหนือเลยก็ได้ มีผู้คนท้องถิ่นนิยมชมชอบไม่แพ้เครื่องรางสายเดียวกันแน่นอน พูดถึงความนิยมชมชอบของคนท้องถิ่นนะส่วนใหญ่ก็เป็นคนหนุ่มในสมัยนั้นแหละเขาก็จะ ถ้าเป็นของดั้งเดิมเขาก็จะส่งต่อผ่านให้ลูกให้หลานกันมา ก็มีจำหน่ายกันก็เยอะนะแต่นั่นก็เป็นเรื่องของ เรื่องของราคาและก็ที่มาเราก็ควรจะดูตรงนั้นด้วย สิ่งที่ผู้เล่ากำลังจะพูดนี้ก็คือพญาเขาคำ หรือบางคนจะเรียกว่า พญาเขาทองคำ บางคนก็จะเรียกว่าพญาควายเขาคำเนื่องจากตำนานบอกว่าพญาจะมีเขาทองคำสองอันสวมใส่เอาไว้บนหัว อันนี้คือตำนาน เอกลักษณ์ของเขาก็คือว่ามีเขาทองคำสวมเอาไว้บนหัวแล้วก็โอบกอดผู้หญิงร่างเปลือยเอาไว้ทั้งซ้ายและขวาโดยส่วนใหญ่ก็ทำประมาณว่าฝั่งละสองคน แต่อิทธิความเชื่อนั้นจะมีมากกว่าฝั่งละสองแน่นอนนั่นเป็นเรื่องของความเชื่อคนท้องถิ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องรางสายเสน่ห์ที่ที่ถูกนิยมมากแพร่หลายผู้ที่มีไว้ครอบครองก็มักจะมากชู้หลายเมียไม่ต่างอะไรกับขุนแผน แต่ความแตกต่างก็มีนะถ้าพูดกันตามตรงก็คือพญาเขาคำมากด้วยยศถาบรรดาศักดิ์และบริวารตลอดทั้งทรัพย์สินล้นหลาม นั่นคือสิ่งที่มีแตกต่างออกไปจากขุนแผนนะครับอันนี้ตามเรื่องราวนะไม่ได้บอกว่าอันไหนดีไม่ดีนะครับอันนั้นทุกคนต้องเข้าใจเนาะ พูดง่ายๆก็คือเป็นเศรษฐีมีเมียสวยอย่างเยอะ และเมียสาวสวยทั้งหมดก็ยินดียินยอมพร้อมใจอยู่ร่วมชายคา สามีเดียวกันอย่างเต็มอกเต็มใจโดยไม่มีข้อแม้ นั่นถือว่าเป็นความฝันของผู้ชายหลายๆคนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวเป็นตำนานว่ากันไปประมาณนั้นนะ ถ้าเป็นเรื่องของ เครื่องรางของขลังก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสำนักแต่ละเกจิ ครูบาอาจารย์จึงนำเอาอุปเทศด้านนี้แหละด้านที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมร่ำรวย โชคลาภบารมีมากมายนี่แหละมาสร้างเป็นเครื่องรางและทำพิธีปลุกเสกตามตำรับเฉพาะ ของแต่ละเกจิ ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาหากบูชาไปแล้วก็จะได้อิทธิคุณครบครัน ทั้งเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์มหาโชคลาภ อำนาจวาสนาบารมีมั่งมีสีสุขเป็นที่หมายปองของสาวๆทั่วไป นั่นคืออิทธิคุณด้านนี้ของพญาเขาคำแต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับผู้ปลุกเสกจะเข้มขังมากน้อยแค่ไหน ผู้ที่นำไปใช้ก็ควรจะรักษาข้อปฏิบัติให้คงเดิมตามคำแนะนำของเจจิหรือสำนักนั้นๆให้ดีเพื่อความถูกต้องตามหลักวิชาของแต่ละสำนักนะครับ ที่สำคัญเล่าลือกันว่าของแท้ เห็นผลจริงอันนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราได้อันไหนมาด้วยนะ เคล็ดลับในการใช้พญาเขาคำนี้มีพ่ออุ้ยท่านหนึ่งในพื้นที่ท่านเคยพูดคุยและบอกเอาไว้กับผู้เล่าเมื่อครั้งสมัยที่ผู้เล่าคงวิถีจรอยู่แถบจังหวัดทางภาคเหนือเมื่อราวๆประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีก่อนประมาณนั้นนะ ท่านว่าก่อนใช้หรือบูชามาครั้งแรก เราควรจะตั้งขันครูด้วยดอกไม้เจ็ดสี ธูปสองดอกเทียนสองเล่ม เงินกำนันครู ถ้าเป็นแถวบ้านก็จะเรียกว่าเงินค่าครูนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเงินกำนันครู จำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสองบาท เงินค่าครูนี้น่าจะเป็นเรื่องของแต่ละสำนักนะครับ ในพิธีการยกขันครูนั้นเราจะกล่าวคำเชิญหรือคำบูชาครูบทไหนก็ได้ พอกล่าวเสร็จเราก็บอกต่อในสิ่งที่มุ่งหวังและขอแรงครูมาประสิทธิ์ประสาทวิชา หนุนนำให้ประสบพบแต่ผลสำเร็จตามความมุ่งหวัง อธิษฐานเสร็จอะไรเสร็จเราก็นำเงินกำนันครูหรือเงินค่าครูนั้น เอาไปทำบุญอุทิศให้เจ้าของวิชาก็จะเป็นการดีต่อตัวเรา หากมีเป้าหมายหรือบุคคลที่เราหมายตาเจาะจงใครก็ควรจะกล่าวขออนุญาตต่อพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางและเทวดาประจำตัวบุคคลผู้นั้นก่อนทุกครั้งที่เราจะใช้อิทธิคุณสิ่งนี้ ไปดลบันดาลให้เขารู้สึกอย่างเดียวกับที่เรารู้สึกกับเขา ความปรารถนานั้นก็ต้องยั่งยืนด้วยนะกล่าวคือควรจะรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง ห้ามปฏิเสธด้วยอันนี้อย่าลืมนะครับ ช่วงที่ภาวนาจิตนะพ่ออุ้ยแนะนำว่าควรตั้งจิตมุ่งมั่นมองภาพที่เราได้บุคคลคนนั้นนอนกอดกายหมกมุ่นต่อกันด้วยความรักความปรารถนาอย่างล้นเหลือ เคล็ดลับที่ได้จากพ่ออุ้ยท่านนั้นบอกเล่าต่อกันเอาไว้เมื่อเกือบเกือบสามสิบปีมาแล้ว ช่วงนั้นผู้เล่าจรวิถีอยู่แถบจังหวัดทางภาคเหนือหลายจังหวัด หากสมัยนั้นมีมือถือถ่ายภาพได้ ท่านผู้ชม น่าจะมีโอกาสได้เห็นในสิ่งที่ผู้เล่าเคยพบเจอมา ทั้งสิ่งของแปลกๆเรื่องเล่าลือสารพัด และเครื่องรางหน้าตาแปลกๆเครื่องมือของชนภูเขา ที่เราไม่รู้จักอีกหลายอย่างก็มีนะพวกเราไปประสบพบเจอมาบางสิ่งบางอย่างก็ขอเข้ามาได้ บางสิ่งบางอย่างเขาก็แบ่งให้มาพวกเราก็แจกจ่ายไป ตามแต่เห็นสมควรบางสิ่งบางอย่างอยากได้ แค่ไหนก็ไม่กล้าขอก็มี เพราะถือเป็นสิ่งไม่ควร ต้องให้เขามอบให้เท่านั้นถึงจะรับได้นะครับในเหตุการณ์ตรงนั้นเนาะก็คือเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา และพญาเขาคำก็มีทั้งพยัญ มีทั้งแกะสลักจากงาจากเขา จากเนื้อไม้เนื้อผงหล่อขึ้นมาด้วยเนื้อต่างๆก็มีอีกหลายสำนัก ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามา ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามพบแต่ความโชคดีมีชัยพรานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ